เป็นทุกอย่างให้แกงแล้ว
เอาต้องแบบนี้แหละเวลาเล่นอุ้มจะได้มีเซอร์วิส
ก็ติช
โอเค
มา
ผมคุยเลยได้ไหมพี่
ว่ามา
อ่ะพี่เรื่องมันเป็นไงมาไงอ่ะผมคร่าวๆผมรับเรื่องมาแล้วแต่ผมอยากได้ยินจากปากพี่เรื่องมันเป็นไงมาไง
คือเรื่องของเรื่องอ่ะ เด็กเองอ่ะมันไปถ่ายรูปกับผู้หญิง
อ่ะใช่อ่ะใช่
แล้วโลโก้ JK อ่ะมันชัดมาก น้องพี่ก็เลย พี่น้องพี่ก็เลยไปบอกว่าเอ้ยเปลี่ยนได้ไหมแบบเปลี่ยนชุดอ่ะเวลาจะถ่ายอะไรเงี้ย มันบอกไม่เปลี่ยนแล้วทำไม
โอเคคนนี้ใช่ไหมครับอ่ะผมตามมาให้ละคนนี้น้องคนนี้นะ
ไม่รู้ว่าคนที่พูดหัวม่วงหรือหัวเหลือง แต่หัวม่วงคนถ่ายถูกไหม
เหลืองไม่ใช่หรอ
หัวเหลือง
คนพูดอ่ะ
คนพูดอ่ะหัวเหลือง
ชื่อ
อ๋อ
นน
แต่ว่าคนนี้แต่ว่าคนนี้เป็นคนถ่ายใช่ไหม
แล้วทีนี้
ใช่หรอ
อะไรนะ
ไม่ใช่
ถ่ายตอนไหนถ่ายตอนไหน
ไม่ใช่หัวม่วงอีกคนนึงเดี๋ยวพี่ส่งรูปไปดูเบอร์อะไร
โอเคครับ713036ครับ
ไอ้ที่มันติด
มันต้อง ไม่มีหนวดดิไม่มีหนวด
ตรงผม
ผมก็ไม่รู้ไงเพราะว่า ผมไม่รู้ว่า
เนี่ย
ไม่อ่อนข้อนะเอาให้เล่นให้ได้อะ
เองว่ามันไอ้นี่ไหมล่ะ
ใครวะ
กับไอ้พวกนี้
แต่พี่ไอ้ส่งให้ผมหน่อย
โอเค เบอร์
5 8 5 5 4 7 0
แล้วทีนี้มันก็คือพอไปถามอ่ะน้องเองกวนตีนอ่ะ พูดตรงๆเลยมันตอบกวนตีนอ่ะ มันก็เลยมีปากเสียงกันแล้วมันก็ไปแจ้งพี่โดนปรับ5 ล้าน ใน AirDrop มันบอกว่าพี่ไปแบบว่า พูดจาไม่ดีใส่อะไรเงี้ย อ่ะพี่ก็ไม่ได้อะไร
มันมีปัญหาอยู่นู่นอีกอำเภอนึงอ่ะมันเป็น
แต่พี่แค่รู้สึกไม่โอเคกับคำพูดมันเฉยๆที่แบบ
แต่ไม่รู้
มันพูดกวนตีนอ่ะพี่คุยกับมันมันก็กวนตีนอ่ะไอหัวเหลืองอ่ะ ไม่รู้ครับไม่รู้ครับพี่ถามดีๆนะเอ้ยซายโยอยู่ไหมไม่รู้ครับไม่รู้ครับผมไม่ใช่บอสรอคุยกับบอสไหมนู่นนี่นั่นทั้งที่คือกูไปถามดีๆอ่ะไม่รู้แม่งจะดึงทรงทำไม
ผมเข้าใจในมุมพี่ละ
แก้ใหม่ดีกว่างี้รถกูก็โกงแล้ว
ผมแค่อยากฟังจากปากพี่ก่อนเพราะว่าผมจะไม่อันนี้ไงเพราะว่า ผมต้องกลางก่อนเพราะผมเพิ่งมาผมไม่รู้เรื่องโอเค
ไหนวะนะรอน
ถ้ามาจากปากพี่ผมโอเคผมเชื่อละพี่ต้องปรับไปเท่าไหร่นะ
5 ล้าน
เอางี้พี่ คือ
ไม่เองลองตามไปหัวเหลืองมาก็ได้นะมันชื่ออะไรวะ
หัวเหลืองใช่ไหมพี่
ไอ้น็อตไอ้อะไรอ่ะ
ไอ้
น็อต
ชื่อ
เออนะลองตามมาดูดิ
แต่ชื่อในทวิตมันเขียนน็อตเวเล
เพราะว่าเรื่องนี้พี่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินแล้วแต่พี่แค่ไม่ชอบคำพูดมันเฉย
เอานั้นด้วยเป็นไรเรื่องถ่ายผู้หญิงพี่ตอนเด็ก
ๆพี่ส่งให้มันดูไปแล้ว
อันนั้นมีวิธีจัดการนะผมมีวิธีจัดการ
มีวิธีนะ
โอเคอันนี้มีวิธีอยู่ต้องทำยังไง
ไม่พี่ถามเลยดิก่อนเข้าแก๊งซายโยไม่ได้พูดเหรอเรื่องเนี้ย
พูดนะพูดแต่ว่าก็คิดว่าไม่คิดว่าจะกล้าทำ
มันทำตอนพี่ไม่อยู่
ประเด็นอะคือเขาบอกไม่รู้เรื่อง
ใช่ทำใช่เขาบอกไม่รู้เรื่องแล้วเขาทำตอนที่พี่ไม่อยู่ตอนประมาณ 10 โมงเช้าพี่
ใครไม่ได้เซ็นเหรอ
แล้วไม่ใครสมาชิกใหม่อ่ะ
โอเคพี่แป๊บนึงนะพี่
โอเค
ฟอส มา ตรงนี้ที่ไหนนะพี่มาตรง
แลนชมพู
มาแลนชมพูหน่อยฟอส
มาแลนชมพูหน่อย
ขอ3 นาที
ฟอสนี่คือคนหัวม่วงเลยพี่
มาแลนชมพูหน่อยขอ3 นาทีขอ3 นาที
ใช่อยู่
ใช่ใช่ใช่
ฮะว่าไงนะเป็ด
ฟอสคนนี้ชื่อฟอสนี่คือคนหัวม่วงเลยพี่
ใช่ใช่
แล้วทำไมตอนแรกเขาบอกว่าไม่อยู่
เขาตอนแรกเขามาจากครอบครัวชอบ
ทำไมตอนแรกมีคนบอกว่าเขาไม่อยู่เนี่ยคนนั้น
ยังไม่ได้ถามเลยว่ามาจากไหน
ไม่ใช่ไซโยพูดตรงเลยเขาตั้งใจที่จะปิดนั่นแหละเพราะว่าเขาเข้าใจแหละเขาอาจจะไม่อยากมีเรื่องหรือว่านู่นนี่นะพี่ยังไม่ได้ติดกับคนอื่นเลยนะกูแค่ไม่ชอบไอ้คนหัวเหลืองคนเดียวเลยไซโยคือคำพูดมันพี่อยากให้เองได้ยินว่ะ
ไหนเจ้าตัว
กำลังมา
ตรงนั้นจุดนั้นนะก็เลย
ผมไม่ใช่หัวผมไปได้ยังครับ
ผมเลยไม่
เพราะว่า
อะไรก็ไม่รู้
ทำเป็นยังไง
เพราะว่าพี่อะถามดีๆนะเว้ยมันแบบผมไม่ใช่หัวผมไปได้ยังครับเสียเวลาแม่งพูดกับกูอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เข้าใจผมเข้าใจ
พี่คนนี้หัว
ผมก็ลำบากใจดีโอ้โหผมเพิ่งมาบึ้มบั้มบึ้มบั้มจัดเลย
ไม่พี่อะที่พี่ไปเตือนอะไซโยอย่างที่บอกอะอะไรก็ได้นะเว้ยพี่ไม่เคยว่าแต่ถ้าเกิดมันเป็น JK อะคือกู
ใช่พี่เรื่อง
ก็เตือน
ไงผมรู้ใช่ใช่ใช่ขนาดผมยังเคยโดนมาละครั้งนึง
แล้วรูปที่มันถ่ายอะมึงดูดิมัน
เข้าใจพี่เข้าใจ
ไอ้พี่คือมันไม่ใช่
จงแจ้งเกินอะผมเข้าใจอยู่
โลโก้มันโลโก้หลักไง
มันไม่ใช่ academy อันนี้ใช่ไหมล่ะพี่
ใช่มันเป็นโลโก้ที่สีดำอะพี่
เดี๋ยวผมเรียกต้นเรื่องมาก่อน แต่หัวเหลืองนะผมตามให้นะ ผมงงเลย
เรื่องสี ไอ้
อันนี้หลัง
ไอ้น้อง
อันนี้
ไม่ใช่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 เรื่องที่น้องเองพูดอ่ะ น้องเองบอกว่าน้องเองไม่รับรู้อะไรเลยหัวเหลือง
ใช่เหรอครับ
มันบอกว่ามันไม่รู้เรื่องอะไร
ไม่รู้เรื่องกฎอะไรแบบนี้เลย
พี่ก๊อตไม่ได้บอกอะไรผมบอกพี่ก๊อตไปหมดละคนนี้เหรอ
ไม่รู้ทำอะไร
ไอ้ฟอดไม่ไอ้หัวม่วงแล้วเมื่อวานอ่ะไอ้ที่เขาไอ้ที่ไปถ่ายรูปแบบ
ตอนเช้า
เมื่อเช้าเปล่า
เมื่อเช้าเลยเมื่อเช้า
คนนี้แหละ
อ๋อหาดูกับแม่ โอ้ตายห่า
คุณนะ
มึงรู้ไหมเนี่ย
คุณนะ
คือเหมือนกูเป๊ะเลยนะเรื่องเนี้ย
ไอ้ถ่ายรูปแบบกูไม่ติดหรอกกูไปเตือน แต่คือหัวเหลืองมันดัน เด้งขึ้นมา
แลบแบบมันแลบอ่ะ
อยากได้ 5M ออกมาเด้งที่อยู่ในกระดอนเนี่ย
เด้งได้ไหมเด้งได้ไป 5M เลย
อยากได้ 5M คืนนะได้เปล่า
โคตรคุ้มอ่ะพี่
เอ้ยพี่ก๊อตติ๊กเดี๋ยว ว่าไงก็ไม่รู้นี่เรื่องนี้เรื่องเงิน ก็บอกไม่ติดอะไร
ก็ผมติดแผลไว้ก่อนได้ไหมคือตอนเนี้ยคนมันไม่ครบพี่ตอนเนี้ยมันขาดประมาณ4 คนนะถ้าครบ
พี่ก็ไม่ครบนะ
ไม่สนนะ
พี่ก็ไม่ครบ
จะติดไปถึงเมื่อไหร่แผลเนี่ย
ผมก็ไม่ครบเหมือน
อะไร ไม่ต้องว่าหรอกเราก็ไม่ครบเหมือนกัน
มันจะสนุกเหรอพี่อันนี้มี10 คนเองนะ
ไม่รู้อ่ะผมต้องการ
เมื่อกี้บอกขาดสี่
ไม่ไปถึงที่อยู่นะตอนเนี้ยพี่ในประเทศตอนนี้มี10 คนอะไรเงี้ย
ไม่แล้วตอนนี้เอง protect หลุดหรือยัง
วันที่7ก็ถ้าขึ้นเที่ยงคืนที่7น่าจะหมดแล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนั้นนะปล่อยมันถ้ามึงคุยกับกูดีกูก็โอเคแต่กูแค่อยากคุยกับไอ้หัวเหลืองว่ามันยังไง
ใช่ผมเพราะว่าพี่ก็รู้ผมเป็นคนยังไงเพราะว่ายังไม่มาครับพี่
ถามหน่อยเลยเดี๋ยวนี้บอกเดี๋ยวนี้เตือนกันไม่ได้เหรอไม่ใช่ว่าไม่เคยอยู่นะก็เคยอยู่มาเหมือนกัน
ใช่ผมเข้าใจ
เรื่องนิดๆหน่อยๆบอกเตือนไม่ได้ก็ ไม่รู้จักกันดีกว่ามั่งก็ใส่กันเลย
อันนี้มันผมว่ามันอยู่ที่รายบุคคลพี่อันเนี้ยแต่ถ้าผมอ่ะพูดได้แต่คนอื่นอ่ะผมว่า
มึงต้องเข้าใจนะสโยมึงเคยโดนนะแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ มันคือเรื่องใหญ่นะและนี่มรสุมไม่อยู่ถ้ามรสุมอยู่มึงโดนหนักกว่านี้อีกนะ
ไม่แล้วพี่ไม่ได้ว่านะสมมตินะรูปเนี้ยลุงเห็นเนี่ยตอนนี้ลุงเข้ามาในเมืองตลอดนะลุงอยู่กับพี่เนี่ย มึงโดนสั่งยุบได้ง่ายๆเลยนะ
ใช่พี่ใช่ใช่เพราะว่า ผมเข้าใจเลยแหละเพราะว่าเรื่องใหญ่
คือเขาพูดคำเดียวนี่คือมึงต้องไอ้นี่เลยนะ
ได้พี่ผมมีกิจการ น้องผมอยู่ครับผมคิดแล้วต้องทำไง
บางทีอ่ะติดไปเตือนด้วยความหวังดีอ่ะคำพูดอ่ะไอ้เหี้ย
ผมว่าไม่ได้เตือนเพราะผมมาไม่ทันแต่น้องๆอ่ะมันเห็นน้องๆมันก็ยังหวังดีไปเตือนไงในไอดอปอ่ะแต่มันก็ แต่คือมันได้รับคำพูดจากฝั่งนั้นมาไม่ดีอ่ะมันอกเข้าใจปะไอ้ดุกมันก็เลยหลุดแบบ หลุดไปคำนึงว่าแบบเอ้ยไม่เท่าไหร่นี่หว่าตีมันตายอะไรเงี้ยก็เลยโดนปรับไป5 ล้าน จ่ายไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งมันก็ไปแจ้งอ่ะก็ไม่ได้อะไร ก็คือเป็นอารมณ์เนาะ แต่ก็เข้าใจอ่ะน้องๆก็บอกมาว่าไปเตือนดีๆแต่มันบอกว่าไม่เปลี่ยนมีอะไรไหมอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งมันเป็นคำที่แบบ
ผมเข้าใจ
ก็
ตัวละ
เจ้าตัวน่าจะกำลังมามั้ง แล้วพี่ก็ไปถามอีกในวอร์โซนว่าเอ้ยซาโยอยู่ไหม ไม่รู้ครับผมไม่ใช่บอส อ้าว แล้วผมก็ถามว่าแล้วตามให้หน่อยได้ไหม ไม่ได้ครับตามไม่ได้ แล้วพี่ก็เลยถามว่าแล้วตามไม่ได้เนี่ยเองตัดสินใจได้แล้วหรอไม่บอกได้ครับผมอยู่ผมก็ตัดสินใจได้ นะมันพูดกับพี่อย่างนี้เลยนะ พี่ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเองเป็นรองเหรอ ไม่ใช่ครับแต่ผมอยู่ผมตัดสินใจได้ นะพี่ก็เลยบอกว่างั้น protect หมดเมื่อไหร่ ถ้า protect หมดเที่ยงคืนนี้มึงมาไอ้นี่กับพี่เลยไหมอะไรเงี้ย มันก็บอกไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้ครับ กูก็เลยขึ้นใหญ่เลย แต่กูก็ไม่อยากทำอะไรเพราะว่ามันใส่ protect
แล้วหลอกจัด
เพราะตอนแรกอะเรื่องสีกูคุยไปแล้วจริงใจกูเที่ยงคืนนี้กูกะไอ้นี่เลยนะ
เข้าใจในมุมพี่ละผมเข้าใจในมุมพี่ละ พี่แล้วเราจะหาทางออกกันยังไงพี่
ไปเรียกเจ้าตัวมาก่อนไปเอาเจ้าตัวมาก่อนพี่
โอเค
พี่
โอเค
แล้วก็เนี่ย
ถ้าเจ้าตัวมาพี่จะเบาลงใช่ไหมอารมณ์พี่ตอนนี้
กูไม่ได้มีอารมณ์อะไรกับไอ้นี่อยู่แล้วกูมีแค่กับตัวบุคคลเฉยๆเว้ยกูแยกแยะได้สมมุติ ถ้ามึงโอเคว่ามึงพูดเดียวกูอารมณ์รวยให้ได้กูไม่ติดเพราะกูก็ถือว่ากูก็เคยอยู่ตรงนั้นมา
โอเคได้พี่ผมตามให้ แล้วเมื่อตามพี่น็อตหน่อยดิ มาแลนชมพูหน่อย
เพราะทุกคนตรงนี้มันมึงไม่ต้องกลัวหรอกมันฟังกูหมดถ้ากูบอกว่าไอ้นี่ก็คือนี่
โอเคพี่โอเค มองตามให้ด้วยกัน ขอ10 นาทีนะพี่
โหนก แลมโบนี่มัน ใส่สปอยเลอร์ได้ป่าวะ
แลมโบใคร
ตนก
ไม่ได้มั้งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่น่าใส่สปอยเลอร์
ตนก
ไม่มีอะไรให้ใส่เลย
ปลดแลมโบให้หน่อยดิพี่
เซ็นปลดล็อกให้หน่อย
ไปเลย
โบใส่เลยไม่ได้แล้ว
เออแลมโบใครซื้อมา
ของพี่เซนนี่
มึงดูปีกนะมึงดูปีกมึงเห็นปีกปะมึงเห็นปีกปะ
โอ้ยเยเค
เห็นปีกปะเห็นปีกปะ
นี่คล้ายๆ
อันนี้พี่ลงวูดใหม่เหรอ
อันนี้คือกดอะไร
เปิดปีกกันได้หรอวะกดอะไรวะ
กดชิปกับ control กดชิปขึ้น
เจ้าของรถยังทำไม่เป็นเลย
เออเจ้าของรถยังทำไม่เป็นเลย มึงดูไว้ดิ
5 นาที
ขอ3ก็ได้
คำพูดพี่เรื่องคำพูด
เราไปใส่สูตรได้ไหม
ผมไม่ตลก
ไม่ต้องถามเลยเยอะนะให้มันมาตรงนี้ก่อน
ใส่สูตรลอยเหรอ
แล้วลูกกลัวลมร้อนด้วยรอดตั้ง5 ล้านนี่นาสันตีน
เอามันก็ต้องนิดนึง
ไม่แล้วผมถามไปหน่อยพี่ลงฮูดใหม่ใช่ไหม
วันนี้พี่ตอบให้ไม่ได้เลย
ไม่ฮูดแต่ขอดูฮูดหน่อย ฮูดตัวนี้ไม่ใช่โมเดลที่พี่ทำนี่หว่าตาโย
ผมบอกว่าพี่ลงฮูดใหม่ใช่ไหม
เนี่ยตัวเนี้ย
ลงฮูดใหม่ใช่ไหมไซโย
ลงฮูดใหม่หมายความว่าอ๋อ
ไม่ฮูดตัวเนี้ยเนี่ยมันไม่ใช่โมเดลที่พี่ทำนี่ถูกปะล่ะมันเป็นโมเดลตัว
พี่ก็ทำไม่ใช่หรอตอนนี้พี่เปลี่ยนจากโลโก้ JK แล้วก็ใส่หัวกะโหลกแทนอ่ะพี่ก็ทำ
ไม่พี่ติ๊ดมีลายเยอะกว่านี้
หรอว่าพี่เอาหัวกะโหลกออกอ่ะ
อ๋อ ไม่รู้ดิก็จำได้ว่า
ใส่อยู่อ่ะ
จำได้ว่าพี่มโนกทำให้เลยพี่ก็ที่ทำให้แหละ
ไม่ตัวนี้ใครตัวนี้พี่ทำมั้งตัวนี้เราทำหมดเลยถูกแล้ว
ไม่ดูโลโก้บนอกไอซาโยยังเป็น JK Caribbean เก่าอยู่เลยนะเห็นไหม
ใช่
ผมชอบโปโลมากกว่าโปโลแตกต่าง
มันเป็นโมเดลเก่าหมดเลยอันเนี้ยแต่แค่เอาข้างหลังไปเปลี่ยนถูกปะ
ใช่ข้างหลังพี่ติ๊ดไปทำไปเปลี่ยน
ไม่รู้เรื่องนี้เลยพี่
ใช่ใช่
ไม่ใช่ตัวโปโลตัวเนี้ยพี่ไม่ได้ทำเพราะโปโลพี่จะเป็น JK หลักหมดเลยตัวนี้น่าจะไปเปลี่ยนมาใหม่
พี่ไซโย
เอาว่าไงเป็ด
ก็จีเขามาบ้างเลย
โอ้โหคือ เอาตรงๆนะ
สักวันเนี่ยตั้งแต่ผ่านมาอาทิตย์นึงมา
ตั้งแต่วันที่3อ่ะไม่มาเข้ามาเลย มันขังเรามีเทศกาลแล้ววันที่7อ่ะมันออกพรรษาของไทยใช่ป่ะพี่ก็จีเลยโทรบอกว่างั้นหยุดไปเลยอีกวันหนึ่งมันเป็นวันหยุดของคนไทย
หยุดทุกวันเลยป่ะงั้นอ่ะ
มันก็ตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่7ก็ไม่เข้ามาเลย
อย่างนี้ผมก็ไม่ได้เล่นกับคุณเด็ก
ก็เดี๋ยวก็ดุกก็ชิงแลนแล้วไม่ใช่หรอ
ก็ต้องถาม
ผมไม่สนชิงแลนก็ผมจะเอากับคุณก่อนนะมันตั้งหลายวันแล้วอ่ะ
กูว่ามันพอๆกันวะ
บอกให้เปลี่ยนอะไรก็ไม่เปลี่ยนล้อหลอกอ่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนอันนี้เราบอกแล้วบอกพี่ก๊อตจี้แล้ว
ไม่มันไม่เข้ามาแล้วทำไมต้องคอยไอ้นี่ตลอดเลยอ่ะ
โอ้พี่ตัดสินใจไม่ได้ไงพี่ไม่ได้
ตัดสินใจไปเถอะมันไม่เข้ามาไปเลยงั้นอ่ะ
เออจริงนะ
ขึ้นไปแทนนะ
กูพูดจริงนะ
แทนได้แล้วมั้ง
มึงตัดสินใจไปเลย
พี่เป็นรองหรือพี่เป็นบอสไม่เข้าใจไว้อ่ะ
กูไม่รู้ว่ามึงเป็นรองหรือเป็นบอสกันแน่เนี่ย
ถ้าบอสเขาไม่รันนะผมว่าไม่นับหรอกเป็นบอสจริงๆนะ
มึงนับหรอ
ถ้าบอกว่ามันเป็นหัวนี่กูไม่เชื่อนะตอนเนี้ย
เหมือนพวกตัวไปแถวอะ
พวกเด็กเดินอ่ะพุ่งตรง
เหมือนพวกเด็กเดินวัดอะเด็กเดิน
กูไม่เคยเห็นมันเนี่ยกูเห็นมึง
ส่งน้ำตามงานวัด
พี่มากกว่ามั้งเด็กเดินเนี่ย
ไม่น่าใช่นะมีแต่พี่ที่เข้ามารับอะงานอะ
แต่กูยอมรับมึงนะเรื่องที่มึงทำได้ขนาดเนี้ยไม่ใช่กูไม่ยอมรับกูยังเห็นใจมึงนะ
ครับพี่
กูบอกเลยว่ามันไม่ใช่ว่าใครจะมาทำได้อะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องอะ
ถ้าพี่ตัดสินใจคือจบเลยแต่ว่าก็ถ้าเขาไม่มาพี่ก็ถ้าเอาออกได้พี่ก็ออกไปเถอะจริงๆนะคนนั้นนะ
อย่างที่บอกอะที่กูยังไอ้นี่อยู่เพราะกูเห็นความตั้งใจมึงเว้ยกูไม่ได้สนไอ้คนนั้นแหละ
เข้าใจพี่
แล้วหัวแดงอะ
กูไม่ได้สนแล้วตอนเนี้ยเพราะมันไม่ได้มีศักยภาพมากพอไอ้นี่แล้ว
ไม่เห็นค่า
เห็นบอกว่าเขาจะทำให้เห็นสุดท้ายก็
หิวอะไอ้ดุกเลยหิว
กูเห็นแต่เนี่ยไอ้ซาโยเนี่ย
เห็นจริงนะ
เห็นแต่ซาโย
เห็นว่าจะไปเหมือนเดิม
ตีห้าเขายังอยู่อยู่เลยพี่ตาโยอ่ะ
รอเลย
น้องเห็น
ตีห้าทุกวัน
โดนแลมโบอ่ะ
นั่นแหละถ้าพี่รันให้น้องเห็นได้ก็พี่ก็เป็นหัวเหอะแล้วให้เขาลงไปเป็นลูกกระจอกเหอะจริงๆนะ
บอสไซโยอ่ะ
มันอยู่ไหนเนี่ยไอหัวเหลืองเนี่ย
กูถามจริงนะถ้าผมพูดเลยนะถ้าพี่ไม่อยู่กูว่าไม่รอดหรอกแก๊งอะยุบ
โอเคโอเค
นามสกุลเลยนะเลสลี่มาจากไอ้โคตรจะแบดแล้วนั่นเหรอใช่ป่ะ
พี่ลองหน่อยพี่ลอง
มาได้ช่วงเลยนะคุกแล้วอ่ะ
B4D อ่ะ
มันจะตรงตัวแล้วขาดแค่พี่คนเดียว
อีกหนึ่งนาทีนะอีกหนึ่งนาทีนะ
เป็นไงบ้างแลมโบอ่ะแลมโบชนะ
พี่มาก่อน
ถ้ามาช้ามันเริ่มจะไม่ลงตัวแล้วประเด็น
ได้ไป
ใจเย็น
อยากได้5 M คืนไม่ใช่หรอ
ไม่
ได้5 M คืนนะ
ติดสู้ M3
หลายมันหลายนาทีแล้วเนี่ยอันนี้จะขอเบิ้ลข้าวนะแต่น้องเองนี่มันขอเบิ้ลนาทีนั่นนี่
เบิ้ลข้าว
เบิ้ลไปหลายนาทีแล้ว
M3 กินแต่ว่าแลมโบได้ไป
เดี๋ยวถ้าพี่ดุกูทนไม่ไหวเดี๋ยวพี่ดุกูจะขอแท็ก30 คันเงิน3 ล้านเลย
โอเค
พี่ดุกูไม่เชื่อ
ใช่ใช่
เนี่ยไม่ใช่เหรอ
ต้องปูผมแดงให้เขาไปนะ
สองไงนี่มัน
ดุคนนี้เลยพี่ดุ
สีแม่งแรงกว่านี้นี่
จับตัวได้ยากมีต้องระวัง
โอเคเรื่องถ่ายรูปลงกับเรื่องเชือกเคลียร์นะพี่เนาะเหลือแค่พี่น็อตคนเดียว
อันนั้นน่ะมึงไปจัดการเราเลยเรื่องชุดอ่ะกูไม่ยุ่งแค่ไปเตือน
โอเคครับโอเค
สองหลอด
แต่ว่าเปลี่ยนก็ได้ก็ดีนะเพราะว่ามันสับสน
ไม่ใช่เปลี่ยนได้ก็ดีเขาเปลี่ยนไปแล้วเว้ยแต่เขาล้อหลอกเปล่าอันเนี้ย
ยังไม่ได้เปลี่ยนอันนี้มันคือโมเดลที่มันลงตั้งแต่แรกแล้วถูกดุ
โมเดลเดิม
อันเนี้ย
ทำไมไม่เปลี่ยนวะ
ขั้น2เองนะเวล2เองนะ
ก็เรายังไม่ได้ชิงไง
มันไม่ครึ่งนึงอะพี่เนาะ
ต้องรอชิงด้วยเหรอ
อ้าวก็เขาเลือกที่จะไม่เปลี่ยนอะไรว่าเราก็ต้องไปชิงไง
วันนี้เลยไหมอ่ะ
ไม่ดีมั้ง
จริงวันนี้เลย
จริงวันนี้คือมันต้องพร้อมเล่นตลอดหรือเปล่าหรือว่าไงวะ
ไม่ไซโยมึงบอกมึงขาด4 คนนี่มึงบอกออนกัน10นี่มึงไม่ปรับแหลกเลยเหรอวะน้อง
เฮ้ยกูอยากรู้สล็อตเราเท่าไหร่แล้วอ่ะปะโหนก
ไม่รู้เลยครับ
ไอ้เหี้ยถ้าจะยื่นชิงสี่มันผมกลัวสล็อตเราไม่เต็มมาดิไม่เต็มแน่นอนเลย
ยื่นชิงสีก่อนไหมก็หลูบมันเรื่องคำพูดก่อนดิตีแม่งเรื่อยๆก่อน
มันยังมี protect อยู่อ่ะดิ
แล้วก็หลัก protect แล้วก็พานของ
ทำไง protect
ไม่ละเรื่องคำพูดมันตีไม่ได้ครับมโนกมันเป็นในกิจกรรมไอ้ดอกเราโดนปรับไปแล้ว
ตอนนี้ไง
ก็ตอนนี้ก็จี้มานี่ไงมันมาแล้วเนี่ยหัวเหลืองเนี่ยออดี้มาเนี่ย
พี่ดิฟไม่เป็ด
แลมโบได้ไปไว้แลมโบเล่นลายแค่อ่างเดียวเลยมึงอย่าไปเล่นในเมือง
อีกอย่างหนึ่งคือมันใส่ protect มามึงแทงมันไม่ได้เลยนะแม้แต่นิดเดียวอ่ะ
เจ๊หงก็ได้
ได้เรื่องคำพูดมันได้
บุรีลง
มาแล้วพี่ก๊อตมาแล้วพี่
ไม่ถ้าเรื่องคำพูดผมกลัวเขาจะสาวไปถึงเรื่องจากในกิจกรรมไงเข้าใจปะ
ได้ไง
มันแจ้งเราไปแล้วอ่ะ
มีอะไรมาแล้วครับ
เจจี้
ไอ้ปูผม
อะไรนะ
น้อง
เขากระพือเล่นนะพี่ดอกพี่ดอกกระพือเล่นนะพี่ดอก เจ้าของกระพือเล่นใหญ่เลย
เราสภาเลยเราสภา
เปิด F3 ให้หน่อยพี่ไม่หนกขอลองหน่อย
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนผมไปจ่ายตังค์อะมโนกคือพี่เฉยเขาพูดไปแล้วเว้ยว่าเราไม่สามารถซื้อเรื่องนั้นได้อีกอ่ะ อันนี้เราต้องคิดแล้วว่าเราจะเอายังไง เพราะว่าถ้าเลือกที่จะเลือกซื้อเรื่องคำพูดมันอ่ะผมมองว่ามัน
ไม่ครับ
ถ้างั้นก็ต้องซื้อจากในวอร์โซนอ่ะ
คือประเด็นอ่ะคือผมคุยละเขาบอกว่าเขาใจเรื่องคำพูดพี่คือฝั่ง ปฏิบัติอ่ะเขามาเตือนด้วยความหวังดี
เตือนว่าอะไร
ตอนนั้นเหมือนเขาเตือนว่าอย่าถ่ายรูปกับผู้หญิงใช่ไหมพี่ครับ
อันนั้นก็เตือนไปแล้วนี่ก็เตือนน้องไปแล้วนี่
ใช่ใช่แต่ว่าเหมือนแบบ ที่ผมฟังมานะจากปากพี่ตะกับแล้วเขาบอกว่าพี่ตอบแบบ ล้อหลอกอันนี้จริงไหมพี่
ตอบยังไงล้อหลอกล้อหลอกเป็นยังไง
ลองตอบแบบในวอร์โซนก็ได้ครับ ตอบให้ไซโยนฟัง
ก็บอกไม่รู้ครับ
และอะไรอีก
ก็ไม่รู้ไง
มีอีกครับ
ก็ไม่รู้
เนี่ยแต่อย่างเงี้ยเขาเรียกกวนส้นตีนนะ
กวนส้นตีนยังไงก็พูดความจริงก็บอกไม่รู้อะ
ไม่พี่ไซโยเอาง่ายๆแล้วก็คือแบบนี้แหละ
คำว่าไม่รู้นี่คือกวนส้นตีนใช่ไหม
อ๋อคือพี่เราไม่รู้ว่าผมไปไหนใช่ไหมไม่รู้ว่าผมไปไหน อ๋อในความหมายที่พี่จะสื่อ
และที่บอกว่าตามไม่ได้อะ
ก็ใช่ไงก็ตามไม่ได้
แต่ว่านี่โผล่หัวมาได้ไงอะครับตามไม่ได้
ก็มันมาเอง
พิจารณายากหรอครับ
ก็มันมาเองอ่ะ
มันไม่ได้ยาก
ไม่ตามยังไง
พี่ใจเย็นใจเย็นกันพี่ใจเย็นกัน คือตอนนี้คือผมเคลียร์กันแล้วตอนนี้เหลือแค่เรื่องพี่อย่างเดียวคือก็แค่อยากเอามาคุยผมก็ลำบากใจตรงๆเพราะผมไม่ได้ยินจากปากพี่ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเพราะว่าผมก็เลย
ไม่แล้วที่ในวอร์โซนที่บอกว่าแบบถ้าไม่มีอะไรแล้วไปได้ยังเสียเวลานี่คือยังไงครับ
คุยกับน้องครับ
ใช่เหรอ
เพื่อนน้อง
อ้าวแล้วทำไม airdrop น้องผมมันคุยกับเพื่อนทำไมแจ้งครับ
อันนี้ปากเรียกอะไรครับเนี่ย ขอดูให้ใกล้ๆหน่อยดิ
ก็กับกูสักเหงื่อไหมอ่ะ
เล่นกีฬา
เออสดาร์
อ๋อเล่นกีฬาเหนื่อย
เฮ้ยเหนื่อยเลยเหรอ
แมนๆอ่ะเวลาพูดให้มันตรงๆหน่อยดิ
แล้วมันไม่ตรงไง มันไม่ตรงยังไงอ่ะ
พูดออกมามึงยังพูดไม่หมดเลย
พูดยังไงอ่ะแล้วก็พูดมาดิรู้ก็พูดดิ
ใจเย็นครับใจเย็นพี่ใจเย็น อ่ะ
รู้ทำไมไม่พูดอ่ะ
ไม่น่าจบนะ
ก็กูพูดไปหมดแล้วอ่ะ
ไหนไหนพูดอะไรอ่ะ
พี่
มึงอย่าเสียงสั่นอย่าเสียงสั่นอย่าเสียงสั่นดิ
จะต้องสั่นอ่ะ
มึงสั่นทำไมอ่ะ
ถ้ามีอะไรต้องสั่นอ่ะ
มึงสั่นทำไม
โอเคเที่ยงคืนมึงเจอกูแล้วกันจบ
เอา
อะไรไหม
แล้วมีอะไรต้อง
เอาอะไรไหมไอ้สัตว์
มึงอย่าสั่นเยอะอย่าสั่นเยอะอย่าสั่นเยอะมึงอย่าสั่นมึงอย่าสั่น
เป็นไร
โอเคเป็นหนึ่งพี่เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
ไม่มึงฟังคนของมึงเอานะซายโยว่า
กูไม่ร้องหรอก
คำพูดคำจามันเป็นยังไง
อ้าว มึงพูดว่าอะไรนะ
มึงพูดว่าอะไรนะ
พูดว่าไงนะ
กูไม่ร้องหรอก
มึงพูดว่าไงคำหลังเมื่อกี้มึงพูดว่าไง
พูดว่าอะไร
กูนี่เต็มมาพูดนะ
แล้วทำไมอ่ะ
มึงแทงมาดิมึงแทงมาเลย แทง
เหี้ยอะไรสัตว์
เก่งมากมั้งไอ้สัตว์ปากดีไหมไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละ
เว้ยถ้าเกิดกูยังอยู่มึงไม่ได้เข้าแก๊งหรอกไอ้หน้าเหี้ย
เป็นเหี้ยอะไรกูมึงแอคขนาดไหนหัวเหลือง
ไซโยถ้ามึง
มึงเก่งไง
กูบอกให้นะ ถ้ามึงยังมีมันอยู่ในแก๊งนะไอสัตว์กูบอกให้มึงไม่รอดแน่ไอ้เหี้ย
ไปตามลูกพี่มึงมาด้วยนะลูกพี่หัวแดงมึงอะ
ไอสัตว์ มึงอย่าคิดมึงมีโปรเทคแล้วมึงจะทำเหี้ยอะไรก็ได้นะกูบอกให้
ขอแจ๋วแจ๋วไอ้เหี้ยขอแจ๋วแจ๋วในไฟอะกูขอแจ๋วแจ๋วน้องไอ้เหี้ย กูขอแจ๋วแจ๋วไอ้สัส
ไปนะไอ้สัตว์เงามาไอ้เหี้ย
หัวแดงเมื่อกี้กูดุ้งเลยสัตว์เลย
ขอแจ๋วแจ๋วขอแจ๋วแจ๋วไอ้เหี้ยขอแจ๋วแจ๋ว
เจ๋วเลยเว้ยเจ๋วเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยมึงทำเพื่อนเขาลำบากเลยไอ้สารยามเฮ้ยมึงเป็นไงเพื่อนมึงไม่ร้องไห้ตายห่าเหรอฮะ ไอ้เหี้ย
เว้ยตัวมึงอ่ะมึงตีนไอ้เหี้ย
ยังไม่ทันเดียวเลยไม่เดียวก่อนไอ้เหี้ย
มึงไปบอกมาเลยนะไอ้เหี้ยนั่นน่ะบอสมึงไงสัตว์
โอ้ยกูบอกเลยนะถ้าเกิดพวกมึงอยู่ในแก๊งไอ้พวกที่ไม่ได้เข้าแก๊ง
เออเอาไอ้ไซโยออกไปเลยพี่ ไอ้ไซโยมึงดูแล้วกันไอ้เหี้ยน้องมึงอ่ะไอ้คนในแก๊งมึงอ่ะมึงคุมมันยังไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
โอเคพี่ผมเข้าใจละมันคงไม่ใช่ทางออกใช่ไหมโอเค
ไม่กูก็เลือกที่จะให้มึงมาฟังอ่ะเออ
ผมเข้าใจ
มึงน่าจะรู้แล้วนะแล้วมึงก็รู้นะคำพูดที่พูดออกมานะโปรเทคมึงหลุดนะไซโย
โอเคพี่โอเคโอเค
ปัญญาอ่อนเต็มคำไอ้เหี้ย
ใช่พี่โอเค
นะมึงยืนรอตรงนี้แหละ
ครับผม
ปัญญาอ่อนเต็มคำเลยใช่ป่ะเมื่อกี้
ใช่มันโดนแล้ว
ไม่พูดเต็มคำอ่ะกูได้ยิน
เอาไปหนึ่งติ๊ก
ปัญญาอ่อนเหรอไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนเหรอมึงอะปัญญาอ่อนกับกูอีกไอ้เหี้ย
รอหมอมาให้มันเป็น
ควบคุมตัวเองยังไม่ได้เลยไอ้สัตว์
ไม่ได้เลยโง่
หรือว่าปล่อย
เนี่ยมึงไปถอด protect ด้วยนะไซโย
โอเคพี่โอเค
มาจากไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยถอด protect
โนเนมจัดเลยเหี้ย
ให้หมอไปโรงพยาบาลนะแล้วมึงไปรอลูกเป็นโรงพยาบาลเลย
ไอ้เหี้ยมันจะก้มยังไงมันนอนอยู่
นอนอยู่
ไม่วันหลังมึงเจอกูก็บอกโอ้สวัสดีครับพี่ดูขออนุญาตก้มนะครับอย่างเงี้ย
ก้มแล้วครับอะไรพี่ก้มแล้วครับอะไร
ไหว้แบบสุภาพสุภาพนะ
ไอ้เหี้ยที่หลังมึงก้มอะ แล้วกูจะทำอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ที่หลังมึงก้มอะไอ้เหี้ย
แบบไหว้สวยๆสุภาพสุภาพ ให้พี่กูแบบว่าอุ้ย
ตอนพวกกูอยู่จ่าย
โอ้โหเลอค่า
ตอนพวกกูจบละมึงเอตอนนี้พวกกูจบอะมึงอย่าไปกราบกูเป็นจานไอ้สัตว์ร้อง
จ่ายจบไม่เอานะ
เราต้องเข้าไหมเนี่ย
ร้องไห้
เราต้องเข้าปะเข้าไปเก็บปะ
เข้าไปเก็บก็ได้ไปเด็
แย่เลย
ไปเลย ไม่รอคนนึงอ่ะรอบอกให้หมอมาเอาไปโรงพยาบาลอ่ะแล้วมึงไปรอหน้าโรงพยาบาลเลย ไปลูบมันต่อเลย
เยอะเยอะเยอะแม่งคนไหมล่ะพี่ไอ้ดอกแล้วก็
เยอะเหรอ
ไอ้ดอก
เยอะเยอะ
เต็มเลย ไอ้หมด
ปล่อยไปเลย
ไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมึง
ดอกสี่คนนะ
มีไอ้ดอกด้วยเหรอ
นี่สี่ห้าคนเนี่ยยืนอยู่เนี่ย
อ๋อแล้วเพื่อนมึงเหรออ๋ออยู่นี่ยาย
เหี้ยเพื่อนโดนไม่ช่วยเลย
ทิ้งเพื่อนก่อนทิ้งเพื่อนก่อน
จริงนะเพื่อนเดี๋ยวไม่เอาเลยนะมึงก็รู้แล้วกันว่าพวกมึงมีตับเอมี
เอาประมาณ10
ความสำคัญแค่ไหนชีวิตมึง
ปืนก็ประมาณ10กระบอกพี่
เพื่อนมึงรักมึงน่าดูอ่ะเล่น
รักดิ
จ่อทุกคนนะก็ควักปืนรอแล้วอ่ะ
แม่งเอ้ยอยู่รอดถึงคืนนี้ดีก็ดีแล้วแท้
อยู่ ไอ้คินอยู่ก็ได้นอกนั้นไปดิ
ทำมาดีหมดอ่ะ อยู่ที่อะไรลุงอยู่ที่อะไร
อยู่ที่ปาก
โอเครู้อยู่
เทคอะคะที่เทคอะเทคอะ
ปากเหมือนสากกระเบือครับเนี่ยดูหนักนะ แหม่เข้มแข็งจริง
พี่ตาโยสู้ๆนะพี่
ครับ
เยอะ20อ่ะเขา20คนอ่ะ
พี่ขอเขา
ทะเลาะกันในแก๊งบอกว่า
อะไรนะ
มาพูดโถแค่นั้น
ไม่ได้บัฟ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 
พี่ว่าหยุดนะมาทำรายการ
เขาผมเขาพูดตรงเลย
จริงนะจริงนะ
นับถือใจอ่ะทำได้ขนาดเนี้ย
พี่ต้องตอนคือตอนนี้พี่ต้องปกป้องคนในแก๊งพี่ก่อนถือพี่ขอนะ
แต่พี่
เอาศพกลับโรงพยาบาลเลยครับ
โอเคครับ
อะไรนะครับพอช
เอาไปเลยครับหมอเอาไปเลยครับหมอ
เอ้ยนานปะ
ไอ้หัวเหลืองเนี่ยเอาไปทิ้งขยะก็ได้นะไม่ต้องไปโรงพยาบาลหรอก
เฮ้ยอย่าพูด
AC คนอื่นเด้งศพให้หมออีกได้ไหม
ตามมาเลยนะโอ้
ไปรอหน้าโรงพยาบาลดิ
ไม่ได้อยู่ในมือ
เว้ย โยไม่เป็น
มีอีกไหมคะ
สมองกูแม่งผมไปทำ